สิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งทำจะมีผลต่อมนุษย์คนอื่นด้วย Twinkle Tale โค้ชความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณ สวัสดีครับพบกับผม Twinkle Tale โค้ชความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ วันนี้ ต้องสวัสดี ท่านผู้ติดตามเพจ เรื่องเล็กสะกิดใจทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ติดตาม YouTube Bookis Wisdom หรือว่า Twinkle Tale นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามหนังสือ Attitude Plus 50 ทัศนคติง่ายๆคิดได้ชีวิตเปลี่ยนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพร้อมกับบทความนะครับที่มีชื่อว่า สิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งทำ ย่อมมีผลต่อมนุษย์คนอื่นด้วยนะครับ ก็ เรื่องง่ายๆนะครับก็มีอยู่ว่าในช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับได้มีโอกาสได้ กลับไป เยี่ยม นะครับงานศิษย์เก่า ของที่โรงเรียนมัธยมนะครับ เราก็ได้เจอเพื่อนนะครับได้เจออาจารย์ได้เจอรุ่นพี่ได้เจอรุ่นน้องนะครับได้เจอบรรยากาศ ของโรงเรียนนะครับได้เจอสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ไหลพรั่งพรูเข้ามานะครับทำให้เรารู้สึกว่า ความรู้สึก นะครับในตัวเราแล้วก็ผู้อื่นเนี่ยมันเกิด มีความแตกต่างมากขึ้นนะครับ จริงแล้วเรื่องของ อดีตนะครับ ที่การกลับมาของคนให้มาเจอกันเนี่ย มีเรื่องราวที่สำคัญอยู่2เรื่องด้วยกันที่เกิดผลกระทบก็คือ1กระทบกับตัวเราเอง นะครับความรู้สึกของเราเปลี่ยนไปนะครับและ2กระทบต่อผู้อื่นหรือคนรอบข้าง ก็คือการมาของเราทำให้ ความรู้สึกของผู้อื่นเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับ มันมี เรื่องของ เพื่อนของผมคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกหดหู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยสมหวังกับชีวิตนะครับซึ่ง เกิดขึ้นได้ครับกับทุกคนนะครับ บางทีตัวเราเองนะครับในบางสถานการณ์ก็เกิดขึ้นนะครับและเชื่อว่าใครๆหลายๆคนที่ ฟังได้ดูอยู่ก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าเหตุการณ์ร้ายๆหรือวันร้ายๆเนี่ยมันก็จะเกิดกับเราได้นะครับแต่อยากจะบอกว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่การมุมมองของ ตัวเราในแต่ละวันที่เกิดขึ้นนะครับผมอยากยกตัวอย่างของบทความประโยคนะครับบางประโยคนะครับจากพาโล โคเอโรนะครับ นักเขียน ชาวบราซิลที่เป็นที่ชื่นชอบของผมนะครับ ก็มีประโยคหลายประโยคด้วยกันที่ผมจะหยิบยกมา ที่จะมาพูดกันในวันนี้นะครับมีประโยคนึงที่น่าสนใจนะครับ พาโลเนี่ยพูดเอาไว้ในหนังสือ Alchemist นะครับ The Alchemist ที่เป็นเล่มที่โด่งดังมากนะครับประโยคเล็กๆสั้นๆนะครับผมตัดมานะครับเขาเขียนว่า each day is the same as the next is because the people fail to recognize the good things that happen in their life every day that sunrise หรือว่าพูดง่ายๆคือ วันแต่ละวันที่ผ่านไปก็เหมือนกับทุกวันนะครับเหมือนกับในอดีต เหมือนกับเมื่อวานที่ผ่านมา แต่ว่าหลายคนครับมองข้ามสิ่งดีที่เกิดขึ้น ใน วันที่เป็นปัจจุบันณตอนนั้นนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับเราทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งพิเศษก็ได้นะครับซึ่งเราเลือกที่จะ ชื่นชมมัน เราเลือกที่จะ ไฮไลท์หรือระบายสีให้มันโดดเด่นให้มันรู้สึกดีกับตัวเราเองก็ได้ เราสามารถที่จะมอง สิ่งเล็กๆนะครับ ให้เป็นสิ่งที่พิเศษได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวเราเอง การได้มาเจอกันกับ เพื่อนๆนะครับคุณครู น้องๆนะครับจะทำให้ตัวเองได้พบกับมุมมองใหม่ๆนะครับซึ่งกิจกรรมที่มันผ่านมาเนี่ยก็ทำสร้างโอกาสให้เราได้เปลี่ยนมุมมองชีวิตใหม่ได้นะครับ แล้วก็พร้อมกับมี คำพูดอีก บางคำนะครับบางประโยคเนี่ยของพาโล ให้ไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นเล่มที่มีชื่อว่า The Veronica Decide to Die นะครับ ซึ่งเขาเขียนไว้นะครับว่า Everything that happens in our life is our fault and our alone. A lot of people go through the same difficulties we went through and they react completely different. We look for the easiest way out, a separate realities นะครับ เป็นเรื่องของตัวละครสองตัวที่คุยกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวความยากลำบากของแต่ละคนเนี่ยก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ แล้วมันเป็นเรื่องราวที่ยากลำบากที่คนต้องเจอนะครับแต่หลายคนเนี่ย เฟสหรือว่า ต่อสู้กับมันในวิธีที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็บางคนก็เลือกที่จะ เขาเรียกว่าแยกความจริง ออกจาก ตัวเขานะครับก็คือให้มันมีสองโลกขึ้นมานะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้มันเป็นเรื่องของ madness นะครับความคลั่งนะครับของคนที่มีสภาพจิตที่ไม่ปกตินะแล้ว บางคนก็มีการแยกคิด ตัวเราเองออกจากมุมมองของความเป็นจริงขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ก็อดคิดไม่ได้ครับ ว่า ในการที่เราจะเจอ สิ่งต่างๆในแต่ละวันเนี่ย ทุกคนก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันทั้งสิ้นไม่ใช่ว่าเราคนเดียวที่เจอปัญหา เพื่อนเราก็เจอนะครับ คนที่เรารู้จักก็เจอนะครับ พ่อแม่พี่น้องญาติของเราก็เจอเช่นเดียวกันแต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงครับมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเผชิญต่อสู้กับปัญหานั้นยังไงนะครับ อย่าไปคิดว่าเราเจอสิ่งหนักอยู่แค่เพียงคนเดียวนะครับ แล้วเราก็แยกเอาความจริงออกมาเป็นโลกสองใบนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีทางอื่นที่อาจจะแก้ได้ดีกว่านั้นนะครับ และยังมีอีกประโยชน์นะครับที่ประโยชน์สวยงามในหนังสือเล่มเดียวกันครับ Veronica Decide to Die เนี่ยของพาโลเนี่ยได้ให้ไว้นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ You have two choice.
To control your mind or to let your mind control you. You are already familiar with the latter's experience, allowing yourself to be swept along the fears, insecurities. For we all have self-destructive tendencies. ก็แปลว่า มนุษย์เราครับจริงๆแล้วมีอยู่ทางเลือกสองทางเสมอนะครับ ก็คือเลือกที่จะควบคุมจิตของเรา หรือว่าจะปล่อยให้จิตควบคุมเรา นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า เราบ่อยครั้ง หรือหลายครั้งนะครับ เราปล่อยให้จิตเนี่ย control ตัวเรา เพราะด้วยความกลัว และความที่ไม่มั่นคงในจิตใจ อยู่เบื้องหลังนะครับ เราจึงปล่อยให้จิตใจเนี่ยดำเนินต่อไปโดยที่เราไม่ได้ควบคุมมันนะครับ ซึ่ง ทางที่เป็นไปได้ของการที่ปล่อยให้จิตควบคุมเราก็คือ self destructive ก็คือการทำลายตัวเอง นะครับ เพราะว่าเราปล่อยให้มันเกิดการ random ปล่อยให้มันทำงานด้วยตัวมันเอง มันก็มีทีท่าที่จะ ไปสู่ในทางที่ไม่สามารถที่ควบคุมได้ เสมือนกับปล่อยให้ลมมันพัดกองทรายครับ หรือว่าให้น้ำคลื่นมันพัดกองทราย ถ้าเราไม่ปกป้องมัน กองทรายก็จะสูญสลาย อยู่ในทิศที่ลักษณะที่ถูก self disrupt นะครับ ก็คือพังทลายลงไป นั่นก็เป็นเหตุนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถควบคุมจิตใจได้นะครับ ซึ่งทั้งนี้นั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับ ว่าเราจะเป็นผู้ควบคุม หรือจะเป็นผู้ปล่อยให้มันถูก จิตควบคุมตัวเรานะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ สุดท้ายการควบคุม จิตใจของเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับ แล้วก็กลับมาครับ ใน เรื่องของ การได้คืนถิ่นนะครับ ได้เจอเพื่อนเก่านะครับ สุดท้าย ไม่ใช่ว่าเป็นแค่เพื่อนนะครับที่รู้สึกดีนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวเราเองด้วยซ้ำนะครับ ก็ได้รับผลประโยชน์นั้นด้วยก็คือได้รู้สึกดีด้วยนะครับ ได้รู้สึกว่าเราเองก็ได้รับความเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้รับ ความคิดใหม่ๆนะครับความรู้สึกใหม่ๆนะครับทำให้เราเติบโตขึ้น แล้วก็สามารถตัดสินใจหรือว่าเผชิญปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้มาเจอกันในงานวันคืนสู่เหย้าที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผม Twinkle Tale ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็คิดว่า ความคิดดีๆนะครับ จะได้เกิดขึ้นกับทุกคน และทุกคนจะได้สามารถเอาไปคิด แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตจริงของเราได้นะครับในอนาคต วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ